อันนี้มี
พระมา ลุกขึ้นมาไหว้พระก่อนเร็ว
อยู่กันกี่คนโยม
สามคนค่ะ
สามคน
สามคนกับหลานค่ะ
นี่เหรอ
จ้ะ
โยม
จ้ะ
แล้วนี่ลูก
พุทธ ตาอยู่คนนู้นหลานจ้ะ
ร้านค่ะ
หลานอันนี้เหลน
ใช่
จ้ะ
อ๋อแล้วนุกใครคนหนึ่ง ตา
ตาค่ะ
อ๋อ อ๋อทุจ้า แล้วที่บ้านได้ทำอะไรกันบ้างตอนนี้
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ทำเอาแล้วเอาเงินจากไหนแล้วจ้า
ก็หนูไปทำงาน ขายของค่ะช่วงกลางคืน
อ๋อ ไปขายของ
ใช่
ขายอะไรลูก
ไอขายขนมปังค่ะตลาดใน
อ๋อ
เมือง
ไปเป็นลูกจ้างหรือว่าหรือ
เป็นลูกจ้างเขาค่ะ
อ๋อ แล้ว แฟนน่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลิกแล้ว
ใช่เลิกกัน2 ปีแล้ว
อืม
อย่าคุยอย่าคุย
แล้
ให้หลวงตาคุยก่อน
วจะพอกินกันไหมเนี่ย
ก็
พอมั่งพอมั่ง
300 ก็ต่อวันนะคะก็ใช้วันละ100
ได้
กว่าบาท
ต่อ300แล้วก็ทำได้ทุกวันเหรองาน
ใช่ค่ะได้วันต่อวัน
แล้วก็นี่ตายายก็อาศัยคนชรา
ใช่ค่ะ
300 หนึ่งสองสามสี่สี่ชีวิต
ใช่ค่ะ
อืม แล้วต้องขี่รถเครื่องไป
ใช่ค่ะ
ไกลไหมลูกไปทำงาน
ก็ในเมือง ก็ไกลอยู่ค่ะ
อ๋อ
ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึง
เดี๋ยวต่อไปต้องเรียนหนังสืออีก
ใช่ค่ะจะเข้าเรียนแล้ว3 ขวบแล้ว เรียนอบต
นี่คือบ้าน
ใช่
ตาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ย่าตาย
ตาอายุ70แล้วค่ะ
70แล้วโยมล่ะ
จ้ะ 67ค่ะ
67พระ เอาเดี๋ยวเอาข้าวมาเอาข้าวมาสัก8 ลูกไปไปข้าว8 ลูก เออ ก็ยังดี ก็มีแต่เก็บไว้ซื้อกินอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องประดับตัวนี้ เนาะ เลี้ยงลูกให้โตก่อนนะ
ใช่
ดีแล้ว เอาเด็กให้โตก่อน โตขึ้นมายังไงอีกไม่รู้ติดเหล้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ยุคนี้โอ้ย คนกินเหล้าเยอะเกิน
มานั่งข้างล่างเลย
เยอะโตขึ้นมาจะกินเหล้าหรือเปล่าไม่รู้สูบบุหรี่กินเหล้าติดยา
นั่งบนแม่
สารพัด เนาะ พอจะโตมาได้คนคนหนึ่งโอ้
ไม่บอก ไม่บอก
บางคนพอเมาเสร็จก็โมโหแม่อีก นะ อ่า
เดี๋ยวพระจับไป
โอ้
เดี๋ยวพระ ออกไปเด้อ
นั่งสวยๆได้ไหม
นั่งสวยๆครับ นั่งพับเพียบด้วยครับ
700 600 1,300ในอีก300 900ก็อย่าเจ็บอย่าป่วยกันนะถ้าเจ็บป่วยเมื่อไหร่แล้วก็นี่งานเข้าเลยนะ
ใช่
เนาะ งานเข้าเพราะว่าหนูเป็นหลักใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างชีวิตตอนเป็นสาวกับตอนนี้ต่างกันยัง ฮะ
ก็เพิ่ง20เองค่ะ
นั่นแหละต่างกันยังชีวิตเมื่อก่อนเป็นโสด
แต่
พอมีลูกมาปุ๊บ
ก็ไม่ได้ไปไหนเลยทำงานทำแต่งาน
ความรับผิดชอบมันมากขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นข้าวเจ้านะข้าวหอม
อ่า
และมองไงต่อไปเรื่อย ก็ต้องเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะเลี้ยงไปเรื่อย
แล้วเลิกกับพ่อเด็กไปแล้ว
ๆใช่ค่ะ2 ปีกว่าแล้วค่ะ
เพราะอะไรลูก กินเหล้าทะเลาะ
ใช่ก็เยอะ <laughs> มีหลายเรื่องอยู่ค่ะ
แล้วลูกนี่เราเลือกที่จะเลี้ยงเองหรือว่า
อันนี้เอามาเลี้ยงเองค่ะ
เดี๋ยวเขามาส่งเสียไหม
ไม่ค่ะ
ไปเลย
ไม่เคยค่ะ
ร้อนไหม คือ ไม่ร้อนนะ
มานี่มานี่อย่าทำอย่างนั้น อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
เดี๋ยว ลูกเดียว เอาเงินช่วยไปสัก6,000ไปเผื่อไว้เด็ก
ๆพามานี่พาก่อนพี่พาก่อน แม่ตรงนี้
เป็นแม่คนแล้วลูก สอนเขาไว้ดีนะลูกนะ
อย่าเล่นสายไฟ
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวไฟมันจะช็อต
พาก่อน
มานี่มา
ไปหาลุงตาเร็วเร็วเร็วลุกขึ้น
มาลูบหัวทีเร็วมาลูบหัวที
มาลูบหัวก่อนนะ
ลุกขึ้น
ลุกดีมั้ม
มา
มาเร็ว
เร็ว
ให้พรหลวงตาให้พรเร็ว
มานี่มานี่โอ้กลัวพระ
กลัวมัน
เร็วหลวงตาให้
ฮะ
กลัวค่ะ
พรเร็ว
โอ
ไม่กลัวไม่ก้ลัวมาอยู่นั่งบนแม่ตรงนี้
กลัวทำไม
งับกัน
กลัวผีผีกลัวพระไม่กลัว
กลัวผีไหม
กลัวผีพระไม่ต้องกลัวมานี่นะ
ผีน่ากลัวไหม
ลุกมัมลุก
ไม่ใช่ผีค่ะ
พระ
มาตรงนี้มาไปแม่มา
เนี่ย
ไม่ใช่ผี
โจ พระ พระแปลว่าเงินนะพระพระ
อย่า
มาที่
มาที่ครับ
พระ เวลาไปทำงานก็ให้ตายายดูแล
ใช่ค่ะก็หนูประมาณ5 ทุ่มอะค่ะ ก็ตั้งแต่วันนี้จะเข้าบ่ายปกติก็10
โอ้
โมงถึง5 ทุ่มเลยค่ะ ก็ไม่เขาก็จะนอนกับยายทวดบางทีตื่นมาหนูตื่นประมาณ8 โมงก็ไปแล้วไม่ค่อยได้
อ๋อ ตอนนี้เวลาสนุกหมดแล้วนะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะ
ค่ะ
ตั้งแต่มี ลูกมาก็ต้องดูแลเขาต่อ
ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดเที่ยวคิดอะไร
บท
คิดทำงาน
ทำไงให้ลูกโตทำไงให้มีเงินเรียนหนังสือทำไงให้เราอยู่รอด
ตื่นมา
หั ดสวดมนต์
7 โมงอะไรมีอยู่แล้วตานะ
บ้าง ท่องอะไรได้บ้างอิติปิโสได้ไหมลูก โอ้
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวเอาบทอิติปิโสมาให้ เอา แล้วก็หัดพุทโธลูกขายของก็พุทโธอยู่บ้านก็พุทโธได้ พอจะได้มี สิ่งดีๆเข้ามานะ เอาวิทยุมา ที่นี่สวดมนต์ทำวัดเช้า1 ชั่วโมง ทำวัดเย็น1 ชั่วโมงนะจะเป็นแท็ก1แท็ก2ทำวัดเช้าเย็น จากนี้ก็เทศธรรมะ160 ชั่วโมง ปิดเปิดก็แค่นี้เองนะลูกสวิตช์ปิด แล้วตรงนี้ก็เป็นวิทยุ สามารถเลื่อนหาคลื่นได้
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วางไว้เอาวางไว้เอาวางไว้
ขอบคุณค่ะด้วย
อันนี้เป็น memory card ตัวนี้พอเราเสียบปั๊บก็ชาร์จไปในตัวเลยนะ เป็นถ่านแห้ง แต่ตัวนี้มันเป็นพวก แผงโซลาร์เซลล์แต่ก็คงไม่ต้องใช้หรอก เดี๋ยวลูกไปฝึกเองนะ นี่หัดท่องนะโมท่องไตรสนาคม เนี่ยเอาแต่ที่โชว์ตัวสีน้ำเงินนะ สีแดงเป็นเพียงบอกว่า นี่คืออะไรนี่พุทธคุณ หัดท่องไว้ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิด
จะได้มีบุญติดตัวนะ แล้วก็หัดนั่งพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธแบบสบายสบาย นะฝึกไว้แล้วให้ลูกนอนพุทโธพุทโธ
เอาพูดสิ
จะได้มีบุญรักษาเขาด้วย ไปแล้วนะลูก เอาไปแล้ว
จ้ะจ้ะ
ไปแล้ว สี่ชีวิต มีเด็ก ตัวเอง แล้วก็ย่ายาย อายุ20 ปีเอง หย่ากันแล้ว นี่แหละ ของจริงชีวิตเนี่ย แต่ก็ยังดียังทำงานได้ ยังทำงานได้ แต่ถ้าอายุมากแล้วจะลำบาก ความสนุกหมดไปแล้วเนาะ ตอนนี้เป็นแม่คน แม่คนพ่อคน ต้องรับผิดชอบ แม่คนพ่อคนต้องรับผิดชอบ เป็นไงบ้างญาติโยม ชีวิตวัยสนุกก็มีอยู่ช่วงนึง นะ พอถึงเวลาก็เป็นวัย ที่ต้อง ต่อสู้ เพื่ออะไรก็เติมเข้าไปเพื่อคนที่เรารักเพื่อ ลูกเพื่อ ความสบาย เพื่อตัวเองก็แล้วแต่นะ สุดท้ายก็ต้องสู้ ทุกอย่างต้องสู้ ชีวิตบางอย่างเราคิดบางคนก็คิดอะไรเร็ว พอถึงเวลาก็จะผิดพลาด ก็เหมือนโยมผู้หญิงคนนี้ อายุ20ก็มีลูกแล้วเนาะ ก็ต้องดูแลลูกต่อไปให้เป็นแม่ที่ดี ให้ลูกโตเป็นเด็กดี อยู่ในชาติ นะก็ โมทนาสาธุเท่านี้ก่อนนะเจริญพร